Barbra Streisand.
นี่ไงแขกรับเชิญน่ะ
โอ๊ ยทำไมมาช้าแบบนี้
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่
สวัสดีค่ะ
น้องเคสพิธีกรรับเชิญของเราวันนี้เอง
สวัสดีค่ะ ชื่อเคนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะการสื่อสารมวลชนมชค่ะ
เป็นพิธีกรรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาไป
พาไปไหน
นี่เลย
ที่ไหน
พามาที่พี่ ScaryFactory พี่
ไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมันคืออะไร
จิตมาก
มันคืออะไรเหรอ
รู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
เดี๋ยวโรงงานสยองขวัญเลยแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ใช่โหพี่
โรงงานสยองขวัญแบบพาไปแบบเชือดเด็กอยู่ป่ะ
โอ้โหพี่มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น
งั้นกลับละงั้นกลับละ
กลับไม่ใช่ว่า
เฮ้ย กลัว
สยองอ่ะ
ต้องไปเอาพระก่อนไหมเนี่ยฟังดูน่ากลัว
ไม่ต้องเอาผ้าเลยเหรอ สาธุหลวงพ่อพาไปเลยแล้วกันนี่
มาตามมาตามมาเลย
ผมพามาเจอแขกรับเชิญละแล้วพาไปร้าน
ตามมาตามมาพี่ตามมา
'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo.
ครับ
ครับเดี๋ยวช่วยให้พี่แนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าชื่ออะไร
ผมเบสนะครับ ทีพัฒน์ศรีสุคุณนะครับเจ้าของกิจการ ScaryFactory ครับผม
ทำไมพี่ต้องใช้ชื่อนี้
ตรงตัวนะ Scary ก็แปลว่าน่ากลัว Factory ก็แปลว่าโรงงานนะครับเราผลิตสินค้าที่มันค่อนข้างที่จะ แตกต่างแล้วพี่ไม่ชอบตุ๊กตาน่ารัก ชอบตุ๊กตาน่ากลัว
มันคงแปลกนะพี่ที่ไปชอบตุ๊กตาน่ารัก
เฮ้ย
ใช่
หมายความว่ายังไง
เพราะเราไม่เคยแบบมองคิตตี้แล้วอยากดึงหนวดมั้งเหรอวะก็เลย
เฮ้ย ผมหนึ่งเลย
Scary Factory ก็เป็น choice หนึ่งเป็นโจทย์หนึ่งซึ่งทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้บริโภคที่แบบชอบอะไรที่มันแปลกๆนะฮะแต่จริงๆตัวพี่เป็นคนน่ารักนะ
โอ้โห
แต่ว่า
ชิงชิง
ต้องให้นะ
เนี่ยแม่งไดโลอยู่เนี่ยไดโล ทำอะไรที่มันตรงข้ามกับตัวเองมากกว่า
อ่ะ อ๋อก็ต้องทำอะไรน่ากลัว
ตัวเองเป็นคนน่ารักใช่ไหม
อยากรู้ว่า ScaryFactory นี่คือมีที่มายังไงพี่เริ่มต้นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของ ScaryFactory เนี่ยมันค่อนข้างจะ art ตัวเราเองเนี่ยเราชอบทางด้านศิลปะเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทำพอมันทำปุ๊บแล้วสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำแล้วเราชอบ
เขาคิดดีนะตบมือหน่อยตบมือ
นะ
โยได้ไม่จบ
ปิดรายการ
พอทำไปเรื่อยๆปุ๊บได้ขายแล้วมันก็ได้ขาย
อ่ะ
ใช่ไหมครับพอทำแล้วได้ขายพอได้ขายปุ๊บก็ได้ตังค์
ถูก
มันก็จะมีเงินไงมีเงินมาต่อยอดมีเงินมาต่อยอดธุรกิจมีเงินมาต่อยอดทางความคิดเรา
ไม่ได้ตังค์ก็คงจะเจ๊งแล้วแหละ ใช่
เราก็คิดว่าของเราเจ๋งเหมือนกันของเราแตกต่างเราขายความแตกต่าง
ขายไอเดียนะพี่นะ
บางคน กระเป๋าซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยมีก่อนเมื่อก่อนสินค้าของ ScaryFactory จะน่ากลัวมากเลือดสาดกระจายอะไรเงี้ย
งั้นเลยพี่เอางั้นเลยเหรอ
จะว่าแบบเป็นเฉพาะ
เชื่อไหมเคยแต่งหน้าผีไปขายของอะ
ไอ้นี่อะไรพี่
เฮ้ยเด็กเด็ก
เด็ก
อ๋อ
ไอ้ความกลัวเป็นศิลปะ
ร้องไห้
เราก็
นะ
เด็กๆไม่ซื้อ
ทำให้ curve ของอายุที่เขากว้างขึ้นก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะสักประมาณสักม.ต้น
กว้างขึ้น
ม.ต้นก็อายุ 13 13 โดนมาคุกหรือเปล่า
สเปคเลยป่ะพี่ สเปคเลยป่ะ ได้จริงได้จริงได้จริง
ถามว่าใน บ้านของกูในที่ ทำไมอะลูกน่ากลัวโอ้แต่ลูกก็ดิ้นจะเอาใช่ไหม
อ๋อคือพ่อแม่ไม่เข้าใจ
พี่ก็แบบเอาดิ้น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 
มัน ถนนป่ะ
อัดเข้าบ้านร้องดังดัง feel นั้น
นี่มันชักหน่อย
feel นั้นแล้วควักตังค์ซื้อของแล้วอะไร feel นั้นเป็นประมาณนั้น
เอกก็สินค้าของ ScaryFactory เป็นแบบไหนคะ
ก็เนี่ยครับน่ากลัวครับสีสันฉูดฉาด
โรคจิตเลยเนาะ
ดิฟเถื่อน
สีสันฉูดฉาดน่ากลัวแล้วก็
ดูโรคจิตไหมดูโรคจิตไหมพี่
เรา
เออ
นิดนึงอ่ะ
นิดหนึ่งนะพี่ป่ะโรคจิตเหรอพี่ป่ะ
<laughs> พี่โรคจิตหรือเปล่า <laughs> พี่โรคจิตก็เลยทำของโรคจิตหรือเปล่า
ว่าก็ไม่ยอมรับตัวเองบ้าง ศิลปินต้องโชว์ความเป็นตัวของตัวเองให้ทุกคนรู้นะครับแต่ว่าพี่ศิลปินพี่ก็
อาตัวพ่อ
พี่เป็นศิลปินที่ หิวข้าวเป็นเหมือนกัน
ผมนึกว่าพี่แบบกินเหล้าอย่างเดียว เห็นเราได้ที่เมาๆตลอดเวลา
พี่จะกินแพง
อ๋อโอเค
พี่เบลแล้วผมเห็นมุมนี้จะมีเป็นคล้ายๆบาร์ไหมครับเป็นบาร์เหล้าหรือบาร์อะไรครับเนี่ยมันเครื่องคล้ายๆต้องทำกาแฟนี่ขายกาแฟ
ใช่คือเรื่องของเรื่องจริงๆแล้ว เรามีสินค้าของเรา ScaryFactory ใช่ไหมเพียงแต่ว่า พี่เป็นคนชอบทานกาแฟ ScaryFactory มี2สาขาครับมีสาขาใน
สองสาขานะ
เมืองตัวเมืองเชียงใหม่ก็คือที่เรานั่งอยู่เนี่ยนี่คือสาขาแม่ออสเตรเลีย แล้วก็จะมีที่แม่แจ่มอีกที่หนึ่งร้านกาแฟมันเป็นแฟชั่นนะครับ
ดอกเห็ดเลยนะพี่พูดออกมา
คือบางคนมากินกาแฟมันคือแฟชั่นนะ กินกาแฟปุ๊บอัพลง Facebook
ใช่
กินร้านนั้นนี้ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีมานั่งเหมือนกันแบบสาวๆมานั่งอย่างเงี้ยนักศึกษามานั่ง
เอ้ย
กินนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูป ถือแค่กาแฟเดินถ่ายรอบร้านเลย
ผมว่าอย่างนี้ป่ะ
ทั้งที่บางทีกาแฟมันก็กินไม่หมด
บางคนไม่กินกาแฟด้วย
เขามาเอาบรรยากาศ
มาเอาบรรยากาศมันคือแฟชั่นไปแล้วมันคือแฟชั่นไปแล้วว่าอุ้ยฉันมานั่งร้าน ที่เก๋นะทานกาแฟเนี่ยเขาจะไม่กินเค้กอ่ะอย่างเรากินเค้กไหมสมมติเราไปกินกาแฟอย่างเงี้ย
คือผมกิน
แล้วแต่
พี่เป็นคนชอบกินกาแฟแต่ว่าพี่ก็ชอบกินเหล้ามากกว่า
ประมาณนั้นประมาณ
กาแฟที่พี่อยากจะแบบว่านำเสนอเลย
เอสเปรสโซ่ของเราเนี่ย ค่อนข้างจะจืด
อะไร
ค่อนข้างจืด
จืดจืด
จืดอืดมันจืด
ขยับสุด
ทำให้เขาอะไรนะ
ถ้าขยับส่วนตัว
ครีมเลยไหม
ต้องอย่างนี้ป่ะ
ก็ได้อยู่ก็ได้
อ๋อได้อยู่
ได้เอวดีมาก
เอาเอวดีในแนวบริหารเอวผมแก๊งชายสี่หนีเที่ยวค่อนข้างจะชอบไปทางค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีอันไหนแบบที่เป็นสูตรเด็ดของร้านนี้ว่ะพอพูดถึงแบบ feel จืดแล้วแบบนะอยากจะขอลองแล้วพี่
ได้
งั้นขอดูท่า shake อย่างเดียว
ขอท่า shake
พี่หน่อยดูส่วนล่างหรือส่วนบน
เอางี้เลยครับเดี๋ยวเราจัดเป็นค็อกเทลหนึ่งก็กาแฟหนึ่ง
I was broken, I was choking, I was lost. This song saved my life. I was bleeding, stopped believing, could have died. This song saved my life. I was down, I was drowning, but it came on just in time.
พี่ลองชิมพี่
เห็นสีหวานๆอย่างเงี้ย
อะไรนะแดกอะไรนะพี่ เข้มจืดจริงนะจริงจืดไหม
กินเรา
จืดเลยจืดจริง
คือกาแฟไม่ใช่นมรสกาแฟ กาแฟคือต้องเข้ม แล้วคุณจะทำหวานเข้มทำอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะต้องมีความเป็นกาแฟอยู่ในตัวนั้นกาแฟคือกาแฟ
นะอร่อยนะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
กินแล้วรู้สึกแบบ
อยู่นั้น
นมเลย
จืดจืดค็อกเทลก็ได้นะค็อกเทลก็ได้ค็อกเทลก็โดน
จืดไม่แพ้กันเลยค็อกเทล
ค็อกเทลก็แบบ
อันนี้ก็จืดนะจริงๆอ่ะ
กินแล้วขนลุกเลยตอนนี้เราไปนอกเรื่องกันมากเกินไปละ
กลับมาที่
สินค้าและผลิตภัณฑ์ของพี่ดีกว่าที่บอกว่าสินค้าที่ไม่ได้ขายเฉพาะในประเทศไทยส่งออกไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามีประเทศอะไรบ้าง
ตอนนี้เพิ่งสอดแทรกเข้าไปที่อเมริกาได้
อเมริกา
อเมริกา
เพราะยากมากอิตาลีฝรั่งเศส
ประเทศดัง
ที่อุรุกวัย
อุรุกวัยด้วย
นอร์เวย์ไต้หวันสิงคโปร์ฟิลิปปินส์มาเลเซียเก็บมาหมดแล้ว
อยากรู้ว่าประเทศไหนขายดีสุด
อ่ะฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
มีพังสองคนเดินเข้ามาโมฮอคสีชมพูอ่ะ
อยากเห็นภาพไหมครับไม่ใช่อันนี้ฮิปฮอปคนละอันคนละอัน
เจาะเละเทะเจาะ ไม่มีอะไรที่เจาะเจาะ
เขาเป็นบ่อน้ำมันนะพี่เขาต้องเจาะ
ให้พี่เบสอธิบาย character ตัวการ์ตูนหน่อยดีกว่า
พี่ชอบฟังฮิปฮอป
อ่ะฮิปฮอป
นั่นคือไอ้หมวกแดงนั่นคือชาลี
ไอ้หมวกแดงคือ
ชาลีคือตัวแรกนี่คือชาลีตัวแรก
นี่คือชาลีตัวแรก
ตัวแรกที่ทำมาแรกมา เสร็จแล้วมันวาเหวเนาะ
วาเว
ชอบกูก็ฟังร็อกนี่หว่ากูก็มีความ
ตัวไหนผมชอบเลยผมชอบร็อก
ดังนั้นตัวร็อกก็จะเป็นไอ้ตัว ตัวที่สองจะเป็นแซม
ชื่ออะไรนะพี่
นี่เป็นเพื่อนสนิทกันเลยใช่ไหมพี่
ร็อกเกอร์
แซม
ร็อกเกอร์จริง
ตัวที่สามตัวสกาคือตัวนี้
ๆสกามีสกาด้วย
มนุษย์ปาร์ตี้นะกูคือ party man นะ
party man
สกาจะเป็นตัวอีก dark อีก side นึงเป็นคนดื่มเป็นคนปาร์ตี้เป็นคนอะไรแล้วไม่ค่อยได้นอนแต่กูก็มีความน่ารักนะเห็นบอกว่าพี่เบสน่ารัก
มีความน่ารัก
ใช่ไหมก็มีตัวบิ๊กบูออกมาคือตัวคือเป็นความ soft ของกูเป็นความน่ารักที่เล่น
เป็นด้าน soft ด้าน soft น่ารักไหม
ได้ยินมาว่าเมื่อก่อนตุ๊กตาไม่ได้น่ารักแบบ
ใช่ครับตุ๊กตาออกโหดมากโหดคือโหดโหด
มากเลย
โหดยังไงคะ
คือ feel แบบมันก็จะมีแหวนดึงไส้ออกมา
จริงเหรอพี่
ลากไส้ออกมากินเลยทีเดียว
ดึงออกมาได้
เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงสินค้าเนี่ยน่ารักน่ารักอย่างน้องเค้กนี่แน่นำอะไรดีพี่
แนะนำ
น่ารักอ่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่ามีอะไรที่แบบเข้ากับหนูบ้าง
เดี๋ยวดูหน้าน้อง
ก็จะมีหมอนเราจะมีหมอน
ไอ้ปักพูดแล้วไม่เห็นภาพอ่ะ
ไปเรามาดูของดีกว่าเราไปดูของดีกว่าไหมของเขามีอะไรกันบ้างเรื่องดูมา
ไป
Letting you know this, because of you, my life has a purpose. You help me be who I am today. I see myself in every word you say. Sometimes it feels like nobody gets me, trapped in a world where everyone hates me. There's so much that I'm going through. I wouldn't be here if it wasn't for you. I was broken, I was choking, I was lost, this song saved my life. I was bleeding, stopped believing, could have died, this song saved my life. I was down, I was drowning, but it came on just in.
กลับมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็นไงบ้าง
ได้เพียบเลยพี่
ได้อะไรมาบ้างฮะ
นี่เลยผมนี่เลยนี่พวงกุญแจเพียบ
ครับผมได้นาฬิกามาครับโรคจิตเนี่ยผมชอบ
รักอ่ะกุญแจ
ให้ได้หมอนมาเอาไว้ไปนอน
ไอ้
ไอ้ปอมได้แล้ววะ
เป้สายค่ะ
ต้อมมา
ก็เป้เหมือนกันแต่ว่าแบบ
ชาลี
คนละทรงนี่มีนี่ด้วย
ไหนไหนเฮ้ยเขาแถมเลยเหรอพี่
อะไรนะ
นี่มันแถมกันเลยเหรอ
ได้ได้สบาย
โอเคเอากลับเลย ของสวยๆงั้นเลยพี่เป็นแบบของไอเดียจริงๆอ่ะแล้วแบบมีหลากหลายประเภทมาก
และคุณภาพดีด้วย
คุณภาพดีจริงๆนะแนะนำเลยอ่ะแนะนำเลย
และนอกจากที่เนี่ยพี่มีที่ไหนที่แบบคนที่ในเชียงใหม่เนี่ยสามารถซื้อได้ไหม
ก็จะมีออกบูธนะตามห้าง
ตามห้าง
เช่นก็จะมี
พวกเซ็นทรัลอะไรเงี้ย
ครับก็จะวนๆไปไปหาซื้อที่ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้เยอะให้ดีก็มาที่ร้าน
จะมาที่ร้านเนี้ย จะมาจากทางไหนจะมายังไง
มีแนะนำยังไง
สมมติว่าเพื่อนๆมาอยากรู้ว่า มาเชียงใหม่ต้อง
คือเชียงใหม่จริงถ้า point ที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็จะเป็นวัดพระสิงห์ นะครับจะมีวัดพระสิงห์นั่นเองนะครับวัดพระสิงห์ปุ๊บถ้าเราหันหน้าเข้าวัดพระสิงห์นะครับหันหน้าวัดพระสิงห์ให้ เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงมาจะเจอสี่แยกเล็กๆนะครับเป็นสี่แยกไฟแดงเล็กๆนะครับให้เลี้ยวซ้ายมาอีกทีหนึงนะครับเลี้ยวซ้ายมาแอบข้างซ้ายเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นถนนวันเวย์เนาะแอบข้างซ้ายประมาณจาก หัวถนนเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะครับมองมาทางขวามือก็จะเห็นป้าย ScaryFactory
สุดท้ายแล้วพี่ก็พี่เบสมีอะไรอยากฝากกับน้องๆพี่ๆที่ดูรายการเราอยู่บ้างครับ
สำหรับคนที่ อยากจะทำอะไรนะพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะไม่เล็กก็ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ฝันอยากจะทำไม่ว่าทุกคนจะถนัดทางด้านไหนนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรก ทำสิ่งที่เราชอบ
ผมวันนี้ได้ข้อคิดดีๆอะไรเยอะเลยนะไงก็ขอบคุณพี่เบสมากเลย
ใช่ครับ
ครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณร้าน ScaryFactory ด้วยเล็กๆแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญ
ของเราพิเศษของเรา
โอเค
นะครับ
วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณกาแฟขอบคุณ เครื่องดื่มทุกอย่างครับผม ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
<laughs>